วันนี้เรามาสัมภาษณ์คนที่ใช้ผลิตภัณฑ์แม่มดไฟเบอร์ตัวนี้ค่ะ แล้วเห็นผลจริง ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
สวัสดีค่ะ อันนี้เอาแบบไม่มีสคริปต์แล้วกันนะคะ เอาเป็นแบบว่าจากความรู้สึกตัวเองเลยก็คือ ตอนแรกอะที่พี่แอนเอามาให้กิน ก็อันนี้เป็นรอบที่สองที่เอามาให้เนาะพี่แอน
อืม
ก็คือรอบแรกอะเอามาแบบ
เอามาแล้วยัง
เออเอามาให้ลอง เอามาแบบเออให้ลองหน่อยลองหน่อยแต่ว่าคือด้วยตัวเองอะเป็นคนที่เป็นคนที่จะกินอะไรก็ตามแบรนด์ไหนก็ตามไม่ได้ผลเลย ไม่มีความไม่มีความตอบรับอะไรทั้งสิ้นนะคะ รอบที่สองพี่แอนเอามาอีกพี่แอนเอามาวางไว้ปึ้งบอกว่าอ่ะกินให้หน่อย ทีเนี้ยเราก็เลยแบบเออโอเค ถ้าพี่แอนเอามาก็อ่ะเอาลองกินให้หน่อยแล้วกัน ก็กินวันแรกไม่ได้คาดหวัง ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเลย เพราะว่าเออก็กินกินแหละกินให้พี่แอนแหละ
กินมาหลายแบรนด์
กินให้พี่แอนแหละแล้วคือเราอ่ะไม่เคยแบบกินอะไรไม่เคยไม่ไม่ไม่เคยแบบว่า success สักอย่าง พอกินวันแรกอะค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้คาดหวังเลยว่ามันจะได้ผลเจ็ดโมงเท่านั้นแหละ รีบวิ่งเข้าห้องน้ำปรุดเลย ออกวันแรกก็อ่ะโอเค วันแรกผ่านไปคิดว่า เออเดี๋ยวมันคงวันที่สองก็คงเหมือนเดิมแหละ คงคงคงชินชาเหมือนเดิม วันที่สองผ่านไป อ่ะ ออกอีก โอโอเค สบายใจกินไปแล้วสองซองสองวัน ผ่านไปก็โอเค อ่า วันที่สามวันที่สี่โอเค รู้สึกว่ามันได้ผลดีนะคะ รู้สึกว่ามันได้ผลดีสำหรับตัวเองคนที่แบบว่า กินอะไรก็ยาก กินอะไรก็แบบโอ้โหไม่ไม่ได้เลย ไม่ได้จริง ๆ พึ่งไม่ได้ขนาดยาระบายเนี่ยต้องต้องครึ่งขวด ยาระบายต้องครึ่งขวดถึงจะออก
แล้ว ค่ะแล้วกลิ่นเป็นยังไงคะกลิ่นที่ออก
กลิ่นเนี่ย ตอนแรกคิดว่าโอ้โห มันจะต้องเหม็น มันเกินคาดมันเหม็นจริง
<laughs> ใช่
ๆมันเหม็นมาก
นั่นแหละคือการขับของเสียออกจากร่างกาย
ๆอ่า
จะเหม็นมากขอบอกทุกคนจะเหม็นมากเลยสำหรับครั้งแรกที่ออก
อืม
นั่นแหละค่ะ
แล้วก็ส่วนกลิ่นของตัวเจ้าเอ่อไฟเบอร์ตัวนี้นะคะ หอมนะคะ จะหอมแบบเมลอน เป็นเมลอนกีวี อันนี้คือตอนแรกไม่ได้ดูหรอกค่ะ ไม่ได้อ่านหรอกว่ามันผสมส่วนผสมคืออะไร มีหน้าที่ฉีกกินแค่นั้น พอกินเสร็จปุ๊บ
ใช่
อ่ะโอเค เอ้ยมันหอม มันกินง่าย มันมันมันโอเคเลยสำหรับสำหรับตัวเองนะคะ แล้วก็อยากให้ลองให้ทุกคนลองเหมือนตัวเองลอง แล้วมันได้ผลจริง โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะนี่ก็เป็นรีวิวจากลูกค้าจากผู้ที่ใช้จริงนะคะว่าของไฟเบอร์ของแม่มดเราเนี่ยสามารถเห็นผลเห็นผลภายในซองแรกเลยอันนี้เป็นสำหรับเคสผู้ที่ดื้อดื้อยาค่ะ